สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้ จ่าตำรวจศิลปชัยไกรแก้วครับ แม่นบ่ล่ะ ถ้ายศพิษขออภัยด้วยครับเนี่ย ตอนนี้ติด35กับ50พอครับ40ถึง49ไม่ต้องติด นะครับกองกำงามอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้นี่ครับที่กองของน้องชายครับหาศึกหาไม่ชัยครับรับหน้าที่ ถ่ายรูปได้เลยครับช่างภาพถ่ายรูปได้เลยครับ นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆทีมนะครับที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขัน ในครั้งนี้ครับเป็นครั้งที่2นะครับช่องยางชุม โอเพ่นครับครั้งที่2ณสนาม กีฬาโรงเรียนใหม่ครับ ช่องยางชุมครับ สภาพสนามปีนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเราไปจัดกันเดือนกันยานะครับซึ่ง ช่วงฝนเต็มๆนะครับซึ่งทำให้สุขภาพจิตเสียมากๆนะครับ มันเป็นอุปสรรคมากนะครับฝนนะครับท่วมสนามขาวโพลนนะครับสองสนามนะครับไม่คิดว่าการระบายน้ำจะได้ดีครับเมื่อปีที่แล้วนะครับส่วนรอบชิงนะครับเล่นน้ำกันเหมือน ดูนั่นโอ้ยพี่ชายสวัสดีครับผม โอ้ คุณตำรวจนะครับ โอ้ได้ตำรวจกองปราบจากกรุงเทพมหานครมาเลยครับนี่ แล้วก็ตำรวจน้ำดีแห่งสน.ทุ่งพระโขนงครับ มาเสริมทัพอีกครับดาบตำรวจวิจารณ์สมดีครับ โอ้แน่นอนครับตำรวจน้ำดีอีกคนหนึ่งครับ ตำรวจผู้พัฒนาชุมชนอีกหนึ่งท่านนะครับ
ลวกลวกอร่อยก็ให้บักภาคน้ำแนวซะเนาะ
รายนามผู้เล่นของ คิวบีเฮาส์ครับผู้รักษาประตูครับประนอมนิยมสุข หมายเลข10ครับสักพันธ์ คำพิลม หมายเลข16วีรศักดิ์ศรีชื่น หมายเลข9กุเกียรติคุณนาม หมายเลข21ครับโกศินทร์คุณนาม
มาที่เกมครับสนามที่1นะฮะ
หมายเลข 6ครับ
Green roof ครับมาดีเหลือเกินฤดูกาลนี้สนามนี้ครับ
หมายเลข6ครับพิทัศน์หลงงาม หมายเลข7 ประกอบอุดมบุตร
ผู้เล่นเดิมครับ
หมายเลข 5 กำพลหางาม
ก็ยังเป็นทางด้านของผู้รักษาประตูยังเป็นคนเดิมครับวราพรถ่ายแก้ว
หมายเลข 8 ศิลปชัยไกรแก้วและหมายเลข 13ครับสุนี
หมายเลข 12ครับอาริสาชุมศรีหมายเลข10 ครับพัชรินแว่นอุดมหมายเลข5ครับ
เอแหลมแหลม เป็น
ทางด้านของวรัยพร
และทางด้านกุเกียรติคุณนามครับ
หมายเลข22สายใจสะพานทองหมายเลข6ครับวิจิตราสื่อสอนหมายเลข18ครับรัชนกขุนสอนเทียหมายเลข9กัลยากรศรีเดชาหมายเลข21ครับทิพรัตน์ใจกล้าหมายเลข6ครับยาสินี หมายเลข3ครับวัชรินนี่คือผู้เล่นหลักของท่าน Green roof ชมพูครับ ชมพูขาว แถบดำฮะ เป็นทางด้านของ มีบอลเข้าอยู่1ลูกครับซันสตาร์ FC เองครับ ผู้เล่นชุดเดิมเช่นเดียวกันครับผู้รักษาประตูนั้นเป็นทางด้านของศิริรัตน์สิทธินามครับหมายเลข11ครับอนุชาพรประคองใจหมายเลข5ครับสรัญญาศรีงามหมายเลข46ครับกิติยาพรแก้ววงหมายเลข14ศิริรัตน์ตะลุตะกันครับหมายเลข12ปริยรัตน์มีศรีหมายเลข17ครับสิริพรเบญจศิลป์หมายเลข9วารุณีมีเพียรหมายเลข14ครับอมรินทร์อุทุมหมายเลข77สุพิษอุทุม ผู้ฝึกสอนครับวีรพงศ์ประคองใจผู้ช่วยผู้ฝึกสอนครับสังนรินทร์เบญจศิลป์และผู้จัดการทีมวีรพงศ์ประคองใจชุดเดิมครับ ฝากเข้ามาบอกถึงทางด้านของทีมเยาวชน หญิงครับซันสตาร์ FC ลูกละ100ยิงได้เท่าไหร่เอาไปเลย20ลูก 2,000 พร้อมใจ ของซันสตาร์ FC ให้ผู้บรรยาย 10% 10% ก็เอาฮะ เริ่มเกมนะครับมี 3 แต้มทั้ง 2ทีม
นี่ก็เป็นเกมที่ 2 แล้วนะครับ ของทีมเฮา
เข้าที่ 1ที่2ในสายครับถ้าเสมอกันนับลูกได้เสียเข้าเช่นเดียว
แล้วก็
ให้บอลมาสั้นๆมาที่อาริสา ตัดเข้ามาโยกออกมาที่สายมาแล้วติดเครื่องยังไงล้อเข้าขวาลูกนี้โดนจิ้มทิ้งออกไปที่หมายเลข76คนนี้ได้ซักเสื้อครับใส่ได้กิติยาพร โอ้นัดที่แล้วนัดยิงลูกโทษไม่เข้าครับ เลยไม่ได้กินข้าวเย็นเมื่อวาน ลูกละ100ครับซันสตาร์ FC 10% สำหรับผู้บรรยาย โด่งตัดเข้ามายังอยู่ที่กลางให้บอลมาขวาครับว้ายว้ายว้ายขาอ่อนขาอ่อนไปทำอะไรมาจ๋าไปทำอะไรมาเอ่ยลูกนี้ยังได้บอลอีกครั้งหนึ่งวิ่งหาบอลไม่เจอยังได้บอลโยกตัดมาแล้วครับห้องเครื่องวิจิตรายังไงนัดที่แล้วนั้น2ลูกวิจิตราครับหมายเลข6โดนดักบอลได้ที่ สิริพรดักบอลขึ้นหน้ามาลูกนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ถึงเหมือนกันครับของทางด้านสรัญญา
มาได้สู่บอลก่อนที่บีเฮาครับสักพันธ์อภิลงไปทางซ้ายครับฐานลงเพียงพร
เกี่ยวบอลได้ที่อัชราพร
แต่บอลอะไร
เกี่ยวบอลโยกตัดมาโอ้โหสิริพรไม่ได้โดนดักบอลมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อภิ เล่น ธีรศักดิ์ประสงค์ปัญญาครับ
ขอบอลออกมาที่กรีนลูปโยกตัดมา
เปิดมาทางซ้าย ให้กับที่นรงค์อาศิพงศ์
บังบอลได้ครับยังอยู่ที่วัชรินให้บอลมาที่เครื่องได้หรือเปล่ายังอยู่ที่กลาง
นรงค์ วางที่ เปิดมา มาที่แม่บีครับยอดไปให้ทางด้านปฐมพงษ์ภูมิอ่อนครับ
มา ไปที่วิจิตราครับวิจิตราจึงอยู่บังอยู่ลูกนี้ยังเล่นได้ครับแพ้ชาร์จ ให้บอลออกมาลูกนี้ไม่ผ่านสิริพรมาที่วิจิตราครับเข้าขวาได้ยิงลูกนี้ไม่ผ่านบอลของทางด้านสิริพร บอลหลุดออกข้างไปครับได้เป็นลูกเล่นของทางด้านกรีนลูป
อานุลงครับได้บุกขึ้นมาครับที่ดำรง ยำแดงครับปล่อยให้ทางด้านจำลอง
โอ้เกมครับวันนี้
มาที่ดำรงครับยังอยู่ที่แดนกลางครับหมายเลข
ประเภทเยาวชนหญิง
15ให้ไปทางด้านซ้าย
โอ้น่าสนใจครับ
ปฐมพงศ์ก่อนปฐมพงศ์ให้มาที่นรงค์อาติพงศ์
และหนึ่งทีมที่น่าสนใจเช่นเดียวกันเมื่อเช้านั้น
ให้ไปปฐมพงศ์ยังไงเข้าซ้ายเข้าขวา
โอ้น่าสนใจโอ้โหแล้วกองคอยกอง
ยังอยู่ที่ผู้รักษาประตูแล้วก็ส่งกลับมาที่ทีมบีเฮาทางด้านซ้ายแล้วก็ออกมาเปิดมาลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับผู้เล่นหมายเลข 2
ต้องบอกว่าน่าสนใจเช่นเดียวกันครับอีกหนึ่งทีม โอ้ สู้กันสนุกเหลือเกินถ้าใครได้เข้าไปเจอกับทางด้านกองกอยกองครับ สุดๆเหลือเกินชื่อหาได้จะใดมา จากช่อง7หรือเปล่ากองกอยกองเอ็กเปล่า โอ้สุดๆเหลือเกินฮะ
บอลบอยครับส่งบอลให้ด้วยครับสนาม2ครับ
แต่ไปดูตั้งเลยเขตประตูครับ
บอลบอยครับน้องๆบอลบอยครับ
กิติยาพร
ขอบคุณครับ
ยกด้วยขวาโอ้โหวางเท้าอย่างกับผู้ชายให้โอ้ยลูกนี้ถึงมือผู้รักษาประตูครับสรัญญาศรีงามเข้าไปชาร์จ
อยู่ได้ใช่ ส่งมา มาที่จำลองครับจำลอง เติมขึ้นมาครับให้หมายเลข8 พิทักษ์ลงนาม
ไม่ถึงครับได้เป็นลูกเล่น
และจะมีสุรชัย สุรชัยเขียนสมจิต
เล่นมาสั้นๆครับถ่ายบอลไปที่พัชริน
ให้ที่ดำรง ดำรงนรง
ตัดเข้ามากลางบานบอลได้แล้ว
ยกมาให้ดำรงมาแล้วบอลมาแล้วแม่ยังไม่ผ่านผู้เล่นด้านหลังของทีวีเฮาลูกหลอกเอาแล้วจังหวะนี้ได้บอลมาแล้วที่ตัดมาครับแม่จะเอามาได้ดีให้มาที่
ทิพรัตน์ ของบอลมาทิพรัตน์โยกตัดเข้ามาครับวิจิตรา
โกศินทร์โกศินทร์ได้ยกทีครับมาอยู่ที่โกศินทร์ครั้งหนึ่งครับผู้เล่นหมายเลข3
เพิ่มเติมครับซันสตาร์ FC จากทางด้านเสาห้าเจริญ
สักพัน ทำไทยมา
ศักดิ์ดินเบญจศิลป์ลูกละ 300 ครับ
ในจังหวะนี้โดนบอลมานี้ โดนบอลเจอบอลด้วยครับนรงค์
ยิงได้เท่าไหร่คุณเอาไปเลย
ให้มาที่สุรชัยศรีสมจิตแม่จังหวะนี้ช้าไปหน่อยโดนไปก่อนได้บอลแล้วจะเปิดครับจังหวะนี้
10ลูก 3,000 ผู้บรรยาย 20%
ไปยังชอบให้ทางพงก่อน
อัตราเพิ่มแค่ตอนนี้หุ้นสูงเปิดตัดขึ้นมายังได้บอลอีกครั้งหนึ่งยังอยู่ที่ซันสตาร์
หาบอลกันครับพง ให้ดำรง
FC โดนดักบอลได้ครับให้บอลมายังอยู่ที่หมายเลข10ครับพัชรินพัชรินเคาะบอลขึ้นหลังมาไม่ผ่านอัชราพรจะยกบอลขึ้นหน้ามาแล้วลูกนี้ถึงมือผู้รักษาประตูยังได้บอลอีกครั้งหนึ่งครับของธนวราพรไผ่แก้ว
จังหวะนี้โดนดีครับจังหวะนี้ โอ้
กัปตันทีมวราพรไผ่แก้วครับเล่นมาสั้นๆโยกตัดเข้ามาโอ้เสียงจะหายไม่เป็นไรสู้ได้
บอลครับบอลครับหาบอลนะครับบอลบอยครับ หาบอลนะครับ
ยาวๆครับถ้าบอลสนุกไหวฮะ
รบกวนกองเชียร์นะครับเก็บบอลให้ด้วยนะครับบอลอยู่จุดไหนนะครับ
เอาทางด้านทีมงานครับ
ส่งคืนให้น้องๆบอลบอยด้วยครับ
ช่างภาพ ท่านผู้อำนวยการท่านผอ.นาตยาบุญปงและช่างภาพมือโปร พร้อมทีมงานมาครบเครื่องครับวันนี้หนึ่งรถคันบัส หนึ่งรถบัสเลย
โกศินทร์
ช่างภาพครับบอลจบภาพไม่จบยาวๆข้ามปี ส่งเรื่อยๆครับ
โอ้ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าใส่เยอะ
ไลค์ ลูกละ1ไลค์ท่านส่งให้เลยนะฮะ
โอ้ ชื่อของทีวีเขานี่อยู่หลังตลอดเลยครับตอนนี้
กดดาวให้ท่านด้วยเอาไปเลย10ลูก โอ้ยลูกนี้ถึงมือผู้รักษาประตูครับของทางด้านซันสไตล์เอฟซีแล้วเล่นเร็วเปิดบอลยาวๆมาลูกนี้
น้องๆเสื้อสีชมพูครับส่งบอลมาให้ด้วยครับ รุ่น 12ครับส่งบอลมาที่
ถึงมือ วราพรไผ่แก้ว
ด้านหลังประตูให้ด้วยครับลูกครับ มาครับโคกรังนครส่งบอลมาให้ด้วยครับ
1ดาว10ลูกส่งไปเลยครับ ติดต่อได้เลยติดตามได้เลยครับตามเพจครับโอ้ยแล้วยกมาลูกนี้วราพร
ดูประตูประสงค์ครับกัปตันไม้ เอ็นพวกไอคิวจำลองจันทยุง
ให้บอลมาลูกนี้ป๋าแล้วครับติดเครื่องบอลยังไม่ออกครับ
มาทุ่ม
ยังเล่นได้
ของทาง
ยังตามมาเล่นได้ครั้งหนึ่งสรัญญาสรัญญาโอ้ไม่ผ่านครับ เกี่ยวบอลแย่งตามบอลมาวิจิตาลูกนี้ก็ไม่ถึงครับโดนดักบอลไม่ได้ให้บอลมาที่สิริพรสิริพรยังได้บอลครั้งสิริพร
ชุมพล
เปิดบอลมาลูกนี้ยังโดนดักบอลได้ยังได้บอลอีกครั้งหนึ่งมาที่อัชราพร
ชุมพลแต่บอลมาเป็นลูกครับดูจะเปิดคนได้
อัชราพรมาแล้วยังไงสรัญญาสรัญญาอีกครั้งหนึ่งสรัญญาล้อเข้าขวาสรัญญาจะแหวกไม่ได้สิริพรสิริพร
ทีวีเขาได้บอลมา ให้มาที่กลางนรงค์ นรงค์ให้มาดูครับที่โกศินทร์
ยังได้บอลอีกครั้งหนึ่งสิริพรเบญจศิลป์โดนดักบอลไม่ได้ที่วิจิตาวิจิตาแหวกมาเองวิจิตาลูกนี้โอ้โหผู้ตัดสินให้ฟาวล์ย้อนหลังครับ
ไปครับยกมา ให้ได้จังหวะนี้ทำได้ครับผู้เล่นหมายเลข 9 จังหวะนี้ได้แล้วครับหมายเลข9นี่เป็นกู้เกียรติ โอ้บอลสับสนครับหมายเลขครับ
ได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ ฟาวล์ย้อนหลัง ไปทางด้านของกรีนลูป
ธีรศักดิ์ประสงค์จินดาครับ
ยืนอยู่เป็นระดับหมายเลข 12 ครับ
ให้มาที่ สุรชัย
อาริยาชุมศรี อาริยายกขวา
โอ้ต้องขอผู้สาวประตูคู่ครับจักรพันธ์ครับไม่ประตูครับ
มาโอ้ยแล้วเกี่ยวบอลได้ ยังไงเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านบล็อกอีกครั้งหนึ่ง
แม่จังหวะเหลี่ยมบอลนิดนึงครับ
ตามมาเล่นได้ให้บอลโอ้โหแล้วลูกนี้ยังได้บอลอีกครั้งหนึ่งยังไม่พ้นขีดอันตรายโอ้ยขาอ่อนขาอ่อนวิจิตาขาอ่อนแล้วโดนบุกอัชราพรประคองใจ
มาที่ซ้ายครับ ด้านทีม ทางขวาครับนางฟ้าพันธุ์
อัชราพรแหวกวิจิตาอัชราพรอัชราพร
อยู่กับพงครับ ทางซ้าย
บอลทิ้งออกมาครับตามมาเล่นได้โอ้โหยกยาวๆตัดบอลขึ้นหน้ามาครับของทางปิยรัตน์
จินดาให้ดำรง ดำรงทิ้งได้หรือเปล่า สุรชัย
ให้ได้ไว้ลูกนี้ผู้รักษาประตู
เชือกเสาครับ
วราพรไหแก้วครับ
หมายเลข6เดี๋ยวเบอร์มาครับพิทักษ์หลงงามแม่เกือบไปครับผู้รักษาประตูครับ
ไอ้บอลยาวมาลูกนี้ดูดบอลลงได้แล้วด้วยบังอยู่
จากกรณียมสุขครับ โอ้สองข้างสองขาครับแบบนี้ครับ
โดนกึ่งอยู่ให้บอลมายังไงลูกโอ้ยศิริรัตน์ครับเรียกฟาวล์
โอ้แต่ว่า โดนเสาโดนคานครับ โดนบอลมาครับทางด้าน
ผู้ตัดสินให้คำชี้แจงครับ
โอ้มีการบาดเจ็บครับผู้เล่นหมายเลข 3
ขอบคุณท่านอาจารย์ลือชะตาถนอมครับ
กับหมายเลข9ครับ
ได้เป็นฟรีคิกของทางด้านซันสตาร์ FC ยืนอยู่นั้นเป็นทางด้านของหมายเลข76ครับกิติยาพรแก้ววง ยกขวามาฮุบลูกนี้หูปัดออกไปได้ครับ
ให้บอลมาที่
เป็นซุปเปอร์เซฟคอร์เนอร์ครั้งแรก
ดูตาดูด้านช่องทางด้านนางฟ้าพันไม้ให้มาดำรงว่าไงไปมาแล้วดำรงยิงลูกนี้โอ้ยเหลือจะคือครับลูกนี้ครับ
เป็นคอร์เนอร์ครับไปอยู่ที่อัชราพรประคองใจ
โอ้ไม่เข้าครับอย่างทางด้าน คิวเขา โดนกันมาครับทางเพื่อนทางซ้ายในสองโดนกันฟาดไปทางไปลงน้ำจับพันธมิลม
ส่งมาแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยครับ U12 ครับ
ว่าไงครับแก้กักกันเองครับทางด้านนางฟ้าพันไม้ยังอยู่ที่
สจเพียงเดือน X สจ
ดำรงอติพงศ์
รณชัย
วางเอาไว้ครับทางด้าน
ก็คงต้องบอกว่าเป้าหมายที่ไว้พุ่งชนครับสำหรับทีมนี้
ดำรง ดำรงไปมาที่กลางโดนหมายเลข2กันมาได้เอาละครับไปแล้วครับทางด้านคิวบีเขาฝั่งทางรอเพื่อนเติมอยู่ทางด้านขวาให้มาที่ประตูแล้วก็ตัดบอลลูกนี้แม่ชาญรงค์โพทอง
ได้เป็นคอนเดอร์อีกครั้งหนึ่งครับ ของทางด้านซันสตาร์ FC
ยังรักเอาไว้ได้ครับซุปเปอร์เซฟชาญรงค์
อัชราพรประคองใจขวายกตัดเข้ามาโดนโขกทิ้งออกมายังไม่พ้นขีดอะไรจะมาบอลได้อยู่มาแล้วพัชริน
โพทองครับ เกี่ยวบอลโดนบอลเล่น ลงได้อยู่พาบอลมาเองพาขวารอกดอยู่ทางขวานี้ปฐมพงศ์คงใหม่
ขอคืนหลังจิ้มคืนหลังให้กับเพื่อน วราพร ยกตัดเข้ามากลางลูกนี้ตูดบอลไม่อยู่ไม่ผ่านครับของทางด้านกิติยาพร
ยก ไปได้ตรงนี้ขึ้นมา รณรงค์อติพงศ์ได้บอลแล้วก็มาลูกนี้แม่โดนตี
เปิดบอลโด่งๆลูกนี้ออกข้างไปครับ
ให้หัวเหนือครับ จากด้านหลังครับให้บอลมาที่จักรพันธ์คำพิรมมาที่ด้านขวาเอาละผู้สาวตัวเอาจังหวะนี้โอ้ไม่
เกมก็ยัง 0-0ครับยังยันอยู่ฮะตอนนี้ โยกตัดเข้ามาโอกาสได้บุกเหมือนโอ้ยลูกนี้วืดเอง
หัวใจครับ เพราะว่าเป็นตัวหลังครับทางด้านธีรศักดิ์ประสงค์จินดา
วิจิตาก็เข้าชาร์จไม่ถึง
ลุกขึ้นบอลขึ้นข้างสนามไปครับ
โอ้วืดครับจังหวะเมื่อสักครู่ กิติยาพรแก้ววง โอ้วางขวาวอลเล่แต่ไม่โดนครับ
สนามที่สอง 0-0 ครับตอนนี้ครับ คู่ต่อไปครับสนามที่สองเป็นกอทครับ
ได้ไปลูกตั้งในเขตประตูครับซันสตาร์ FC
เวทบอยกับรัตนยนต์ครับ
เปิดตักมาลูกนี้อัชราพรประคองใจลูกนี้เกี่ยวบอลลงได้แล้วแต่ว่ายังไม่ผ่านครับวิจิตรา
ทีเฮา ให้เป็นเพื่อนครับสักพัน
โยกตัดออกมาลูกนี้ยังบังบอลได้อยู่
เปิดมาจากวันนี้แล้วเดินได้ครับ
ได้บอลอยู่ที่ปิยรัตน์ปิยรัตน์ลูกนี้ปิยรัตน์อีกครั้งหนึ่งปิยรัตน์
หลอกจากหมายเลข 9 โยกมาให้โกสิน โกสินเท้าซ้าย
สู้กับทางด้านพัชรินพัชรินเอาตัวรอดมาได้พัชรินยิงขวาตรงตัว super save ยังตามมาสกัดผู้ไม่ได้ครับผู้รักษาประตูครับศิริรัตน์สิทธินาม
ให้มาซ้ายทีกลับมาให้โกสินโดนย้อน ไปโดน โอ้โห ชาลง แต่ว่าเองชาลงออกไปเอาเรื่องเพื่อนมาชาลงดักบอลได้อ้าวเฮ้ยไอทีมปล่อยให้เพื่อนเล่นโอ้ตามเล่นได้บอลได้เลยครับทางด้านลงอธิพงศ์ครับไปอยู่ที่กลางโดนหนึ่งรอบให้เพื่อนทางซ้าย
เล่นแล้วเปิดโด่งมาที่อุบเอาหมายอยู่ที่ อัชราพรประคองใจโดนบังอยู่ครับ แล้วเล่นมาง่ายๆขอมาสั้นๆครับของทางด้านกินลูปกินลูปมาแล้วติดเพื่อให้บอลมาที่เพื่อนพัชริน
เอาเลยมาแล้วหมายเลขหนึ่ง คืนมาให้มาทางขวา
โยกตัดให้บอลมาถ่ายบอลมาที่วิจิตราวิจิตราวิจิตราเข้าขวาแล้วยิงโอ้โห
ลงว่าไงครับลงให้เพื่อนไปทางด้านของลงอธิพงศ์จับบอลได้ เอาละติดตามมาโดนตามบอลจะเคลียร์ได้
มองจากมุมนี้สามเหลี่ยมครับ
นรงไปทีโดนด้านทีมเขาตับบอลได้
นิดเดียว วิจิตรา
หลุดบอล คืนในจังหวะของเกมช้าลงครับให้เพื่อนไปทางซ้ายมันอยู่ที่เพื่อนหมายเลข7ครับ
นิดเดียวเท่านั้นเองครับ
คืนหลังให้เพื่อนร่วมทีมครับยกบอลขึ้นมาเอาละปฐมพงศ์เก็บบอลได้ให้เพื่อนซ้ายตามรองแม่จังหวะนี้
ได้เป็นลูกตั้งเล่นในเขตประตูครับ
โอ้ ได้ฟาวครับ
ซันสตาร์เอฟซียกตัดเข้ามาลูกนี้ถึงมือ
โอ้ตาเร็วมากครับผู้ตัดสินครับ โอ้แน่นอนครับ
วราพรไผ่แก้ว
ดูต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินครับเห็นนัดนิดเดียวครับ
วรพรยกตัดเข้ามากลางลูกนี้อู้ดูดบอลลงได้ยังเล่นได้ครับตอนนี้จังหวะอยู่ที่พัชรินให้บอลมาที่เพื่อนยกตัดเข้ามาวิจิตรามาแล้วห้องเครื่องวิจิตราเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โห
โดนลูกนี้พลิกเท้าซ้าย เปิดอยู่ที่มาแล้ว โอ้โหผู้รับตัวเซฟทีเอาแล้วครับทางด้านทีเฮา
หลุดหลังไปครับ
มาอยู่ที่หมายเลข2นะครับริมเส้นถึงบอลโยกหลอกครับทีเฮา
ได้เป็นลูกตั้งเล่นในเขตประตูครับของทางด้านซันสตาร์เอฟซีโอ้เกมบุกครับตอนนี้
อยู่ที่ทางขวายกมาเลยทางซ้ายยังได้แล้วตรงนี้ยังอยู่ที่ผู้รักษาประตูครับชาญรงค์ทอง
กรีนโลบนั้นมีโอกาสได้บุกเยอะจริงๆครับ
เสื้อขาวครับพี่สีขาวครับ
โอ้ทั้งซ้ายทั้งขวาโยก
ออกจากประตูให้โล่งครับ
บอลถ่ายมาถึงวิจิตรานั้นสับซ้ายขวาได้หมดเหมือนกันครับกิติยาพรเปิดบอลมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับของทางด้านกรีนรูปดักบอลได้โยกตัดเข้ามา
เปิดมาครับทีมเฮา
ตามไปเล่นได้หรือเปล่าพัชรินพัชรินอยู่กับสุพินโดนดักบอลได้ให้บอลมายังไงลูกโอ้โหเข้าขวาแล้วด้วยแหวกมาลูกนี้ถึงมือผู้รักษาประตูครับ
มาอยู่ที่ สุนิสาเหลือสุนิสาได้เข้ามาให้มาที่นรงค์อธิพงศ์ ให้บอล ขยับมาให้ปฐมพงศ์ไปก่อนบังเอาไว้โดนจิ้มจากด้านหลังครับโกสินนามให้มาที่จักรพันธ์แม่ขึ้นไปไม่ได้ครับโดนจิ้มออกเป็นการ
เปิดบอลยาวๆมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับโค้งสวนกลับอ้าวลูกนี้โค้งสวนกลับด้านหลังศิริรัตน์ให้บอลมาวิจิตราเข้าซ้ายล็อกเข้าขวาแล้วจิ้มฉีกยาวลูกนี้ยังอยู่ ศิริรัตน์สิทธินามครับไม่ปล่อยให้บอลออกบังบอลลูกนี้สรัญญาเอาบอลไม่ได้โดนเก็บบอลมาที่หมายเลข21ครับดักบอลได้ทิพยรัตน์เปิดบอลยาวๆมาวิจิตราลูกนี้จิ้มก็ไม่ตรงกรอบครับ
ทีมเฮา จักร พันธ์ยกมาให้เป็นลูกทีมเอาครับแต่มาที่จักรพันธ์โบมาอีกทีต่อได้มาแล้วก็จะยิงโอ้เซฟอีกแล้วครับ
โอ้เกมเริ่มมาแล้วครับตอนนี้กรีนลูม
แม่โดนหรือเปล่าครับบอลสักครู่ไม่น่าโดนครับ
กินเข่าทำไมเขายกโอ้ยผ่ากินแค่เลยเบิ่ง
โอ้โดนปลายมือครั้บ
โอ ยเข่าหน่อยๆกินพันแล้ว
ได้ซุปเปอร์เซฟอีกแล้วครับชาญรงค์โพทองครับ
คู่ต่อไปครับคู่ยกครับคู่ต่อไปครับ
โอ้ยังเก๋าอยู่ครับ ดูถูกที่ถูกเวลาครับแล้วก็ซุปเปอร์เซฟหลายต่อหลายครั้งครับชาญรงค์โพทอง
เปิดบอลมาลูกนี้ถึงมือวราพรไผ่แก้วครับ
แล้วก็เป็นลูกมุมธง ของทางด้านทีมเฮาเล่นกันสั้นๆมาแล้วว่ายังไงตรงนี้ถึงทางด้านจักรพันธ์สมบูรณ์ครับให้มาที่หมายเลข 2
โยกตัดออกมาขวา โดนจิ้มทิ้งออกมาไม่ผ่านทางด้านสุพินสุพินยังหาบอลไม่เจอขวากระดกยาวๆลูกนี้ไม่ผ่านครับโดนดักบอลได้พัชรินให้บอลมาที่เพื่อนแล้วเคาะคืนหลังโอ้ดีให้แล้วให้บอลมาลูกนี้ทะลุช่องออกไปที่เพื่อนตามเล่นได้หรือเปล่าเข้าขวาแล้วยิงโอ้โห
หมายเลข 2 ต่อบอลมา แม่ไม่มาได้ยิงเลยครับเป็นทางด้าน ว่าในเท้าขวาพยายามจะยิงลูกนี้
โดนล็อกครับ เป็นมุมธง
โอ้โหครับแล้วก็
กรีนลูกครับมีโอกาสได้บุกต่อเนื่องเหลือเกินครับ
ยังตามมาเล่นได้ครับทางด้าน นรงค์เอ็มแดงบังอยู่แล้วยังไงลูกได้ดีกว่าทางด้าน วุฒิชัยเปิดมาที่หน้าประตูแล้วตรงนี้วุฒิชัยที่มาประตูผู้รักษาประตูครับประดอนนิยมสุขครับเท้าซ้า
ยังอยู่ที่หมายเลข 18ครับรัชนกขุนสันเทีย รัชนกเล่นมาสั้นๆลูกนี้โอ้ไม่ได้ครับโดนดักบอลออกมาที่กิติยาพรยกยาวๆ
ย นี้ ไม่ทันครับ
ไม่มีตัวหน้านะครับของทางด้านซันสตาร์เอฟซีวราพรเล่นง่ายโยกตัดเข้ามาให้กับเพื่อน
ทางด้านพิธีเท้าลูกนี้ตัดลูกนี้ลงไปครับ
มาที่อาริสา ตัดเข้ากลาง
ถึงมีเกสรแก้วครับ
ให้บอลมาที่พัชรินอีกครั้งหนึ่งพัชรินเลาะออกขวามาไขว้
ลากเข้าทางในให้มาที่จำลอง
มาลูกนี้ยกตัดมาลูกนี้สุพินบังบอลออกไปครับ
ไปทางด้านสุรชัย ชิมสุกิจมาที่จำลองแดนกลางครับที่มาอาจังหวะนี้ยัดไปหน่อยแล้วโดนทางด้านจางพันธ์กับพี่โรจับก็ได้จางพันธ์ไปมายังติดที่ธีรศักดิ์ประสงค์จินดาครับ
เสียคอนเดอร์
แม่
เป็นมุมตรงครับกรีนลูก บุกต่อเนื่องเหลือเกินตอนนี้พับสนามเล่น โยกตัดเข้ามา
หายอยู่ที่ อาทางด้านพิเท้า
เปิดเข้ามายิงลูกนี้โอ้ตรงตัวผู้รักษาประตูโอ้ยิงดีครับของทางพัชรินแต่ว่าตรงตัวผู้รักษาประตู
มาจังหวะ ไม่ทันครับสุภาพ
บังบอลออกมาได้
โอ้ดูทางด้านพี่ๆหลายๆท่านครับรักษาร่างกายได้ดีเหลือเกินครับ
โยกตัดเข้ามาอย่างบังบอลได้ครับอย่าบังผู้บรรยายก็พอครับ
สุดครับ สุขภาพร่างกายนี่แน่นอนครับยังวิ่งเล่นได้อยู่สบายครับตอนนี้ ในรุ่น VIP ครับ
ตามไปลูกตั้งในเขตประตูครับกิติยาพรแก้ววงเล่นบาลสั้นๆไปที่อัชราพ
แต่ทุกบอลที่วุฒิชัย
รมาเอง
เพียงจันทร์ทุกมา
อัชราพรยังอยู่อัชราพรเอ้าลูกนี้ยังไงไม่เข้าใจกันลูกนี้จะให้กับธนาอมรินทร์
อะไรครับตรงนี้แก้วภูมิแต่ไม่ได้ที่เล่นมา แต่ที่วุฒิชัยที่ วุฒิชัยขึ้นมาให้ปฐมพงศ์
โดนแล้วก็เปิดยาวๆมาอัชราเฮ้ยเรียบร้อยเลยสามเหลี่ยม
อะไรปฐมพงศ์หมายเลข 13 เอาไปทางด้านที่มาปฐมพงศ์ ปฐมพงศ์รักษาประตูครับ
300
ทางด้านนิยมสุขเล่นลงมา
เอา
300
ที่สุพิน
จนได้ 300 บาทครับหมายเลข 12
วันนี้สุพยามาเจอกับวิยุทธ์อารักษ์แทนคุณให้มาที่ธีรศักดิ์ประสงค์จินดา
ปิยรัตน์มีสี
มาเอาละใจมาที่
มี 300ครับไม่มีสีอย่างเดียวมี 300
ปฐมพงศ์ปั่นปฐมพงศ์ว่าไงเจอกับพิรัตน์ลงยา เป็นบอลออกเป็นข้างสนาม
<laughs> ผู้ตัดสิน 20% นะฮะอย่าลืมผู้บรรยายครับ โอ้โห โอ้ยิงไกลครับ
ให้ทุกบอลที่ วุฒิชัย ให้มาที่สุรชัย
มาที่อมรินทร์
ที่แถวสองลูกนี้จากแถวสองครับ
ของทางด้านซันสตาร์เอฟซีคืนหลังครับมาที่กิติยาพรยกยาวมาลูกนี้ไม่ผ่านครับตามเกมได้
โอ้โดนสายมือหรือเปล่า
โยกตัดมาที่รัชนก หายบอลมาที่ขวาไปแล้วยิงเครื่องได้หรือเปล่าพัชรินโอ้โหไม่ทันครับ โอ้โหผู้รักษาประตูวัชราพรเสียดายครับออกมาไกล เข้าสามเหลี่ยมเลยครับ
เป็นลูกมุมทงของทางด้านนางฟ้าพันไม้
โอ้โหหายเฉยเลย
ลูกน้องพุกน้องไอคิวครับ วีรยุทธ์
โดนดักบอลได้อีกครั้งหนึ่งมาที่กิตามีโอกาสเหมือนกันไม่ผ่านกิติยาพรเคลียร์
แก้วพูน มาที่ปฐมพงศ์ลงยา
บอลออกข้างไปครับ
วีรยุทธ์ยกมาแก้วพงศ์ลูกนี้ครับ
ได้เป็นลูกทุ่มของทางด้านกรีนลูป
โอ้แต่ว่าเป็นตรงกรอบ
ครับได้ทุ่มบอลทุ่มมาสั้นๆโยกตัดเข้ามาที่ทิพยรัตน์ หายบอลขอขึ้นหลังทิพยรัตน์อีกครั้งหนึ่งทิพยรัตน์ยังไงลูกนี้จะแหวกไม่ได้ไม่ผ่านครับยังตามมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งรัชนกให้บอลมาที่เพื่อนมาแล้วติดเครื่องยิงขวาเรียบร้อยเลย
ปอน นิยมสุขครับมาที่ปอน
มาหมายเลข 10 มาแล้วครับยิ่งเล่นยิ่งมา
แล้วก็ถึงว่า ที่ตรงนี้เกสรแก้วบอลมาลง จังหวะนี้เทศาสตร์ผสมจินดาเจอบอลยกบอลมาโดยรวมทางด้านลำยง
ตีเสมอมาแล้วครับ 1-1ครับ
ทีชัย มองหาบอลไม่เจอ
ปิพัชรินนั้นหมายเลข10 ต้องบอกว่านัดที่แล้วยิงมา 2 เม็ดด้วยกันครับ
ทีชัยสวยงาม ที่ยังไง ลำยงครับแม่แหนบอลครับจังหวะเมื่อสักครู่
นัดนี้อีก 1 เม็ดครับ ห้องเครื่องหลัก ของทางกรีนลูกครับพัชรินแวดอุดม อัชราพรประคองใจยกยาวๆเปิดมาว้าย ลอดฟุตวิด
ทีวีเฮาให้ไปที่ด้านขวาครับ
อย่าเผลออย่าเผลออย่าหลุดอย่าลอยวัชราพร
อติสักพันธ์
วัชราพรเล่นเร็วครับโยกออกมาที่
หลอกมาจังหวะนี้วิชัยไม่
วิจิตรา ขอขึ้นหลัง
รู้ว่าบอลจะไปครับ
เปิดทะลุช่องมาแล้วโดนทางด้านของกิติยาพรเก็บบอลไม่ได้ไม่ผ่านครับมาอีกครั้งหนึ่งมาวิจิตราไปแล้ววิจิตราเข้าขวายิงวุ้บโอ้โหโดนบังครับมองไม่เห็น ผู้บรรยายโดนบังฮะมองไม่เห็นนะฮะเมื่อสักครู่ ผมเหลือใจผมมองไม่เห็น โดนดักบอลได้ครับหายบอลมา
ก็เป็น
ยังตามเก็บได้ที่กรีนลูกอีกครั้งหนึ่ง ยกเข้าขวาเปิดบอลมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับของทางด้าน
โอ้
ปิยรัตน์
เป็นนายเอกรพบน้องไอคิวครับ
ซันสตาร์ FC ครับ
0-0ครับ
กรีนลูกทุ่มบอลมายกตามเข้ามาที่ทิพยรัตน์ลูกนี้ยังบังบอลได้อยู่ให้บอลมาที่วิจิตรา วิจิตราถ่ายบอลขอคืนหลังให้กับเพื่อนเล่นง่ายขึ้นครับทิพยรัตน์
วิ่งทะลุ
เปิดบอลยกมาลูกนี้
ที่นรงค์อภิคง
ถึงมือผู้รักษาประตูครับธิติรัตน์สิทธินาม
จังหวะนี้
ยกยาวๆข้ามมาลูกนี้
ทีวีเฮา
วราพรยังได้อยู่ครับวราพร ให้มาที่อาริสา อาริสาช้าไปนิดเดียวครับโดนสรัญญาศรีงามฉกมาได้
จังหวะนี้ครับ
โดนดักบอลลูกนี้เปิดบอลยาวๆมาลูกนี้ไม่ผ่านครับโดนกิติยาพร
ดูที่
เคลียร์
จักรพันธ์ครับ
บอลหลุดออกข้างไปครับได้เป็นลูกทุ่มของทางด้านกรีนลูป โอ้เกมสูสีครับเสมอ 1-1 ครับตอนนี้ตามรูปเกมท้ายๆโยกตัดเข้ามาครับตอนนี้ได้หรือเปล่า
อยู่ครับ
อาริสาเข้าหายิงมาโอ้ยลูกนี้โอ้โหผู้ทำประตูครับนั่นคือทางด้านของพัชริน
ส่วนไหนครับ
ยิงยัดเข้ามาลูกนี้โดนปัดออกไปครับ
ต้องสังกำแพงนะครับชาญลงค์บัวทอง
ให้บอลออกมาสั้นๆยัดด้วยซ้ายมาลูกนี้รัชนกไม่ถึง ยังได้เป็นลูกเล่นครับของทางด้านซันสตาร์ FC
ยิงลูกฟรีคิกจังหวะนี้ตีกำแพงแล้วก็สังกพันธ์ซ้ำอีกทีครับ
ปิยรัตน์ทุ่มมาลูกนี้ไม่ผ่านครับโดนบล็อกมาพักอกลงได้ยังเล่นได้อีกครั้งหนึ่งครับรัชนกคอขึ้นหลังให้เพื่อนหายบอลมาอาริสาลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับโดนดักบอลอีกครั้งหนึ่งปิยรัตน์เปิดบอลมาลูกนี้โอ้ยังไงยังอยู่ที่สรัญญาสรัญญาแหวกมาเองสรัญญาสรัญญาขอมาลูกนี้โดนเคลียร์ทิ้งออกมาครับ
โอ้มา
ได้เป็นลูกทุ่มของทางด้านกรีนลูป
โอ้โหซุปเปอร์เซฟครับ ประนอมนิยมสุขครับ โอ้ยังเก๋าอยู่ครับประนอมครับ
ทุ่มมาให้บอลมากลางครับ
โอ้เซฟหลายช็อตของซันเอฟซีครับ
ไปที่ทางด้านของพัชรินโยกตัดเข้าไปที่ราชนก
ไปเร็วมงทงครับ
โอ้โหหลอกหนึ่งจังหวะโอ้ควายหลอกลูกนี้ยังได้บอลอีกครั้งหนึ่งวัชราพร
ทางมา ปฐมวงศ์
ไม่ปล่อยให้หลุดครับของทางด้านอัชราพร
ยกบอลขึ้นมา
ได้เป็นลูกทุ่มครับทุ่มมาสั้นๆให้ที่ผู้รักษาประตู
ยกมาครับอยู่ที่สุพรรณ อีฟแล้วยกสูงแย่งกันอยู่
โอ้โยกตัดเข้ามาครับมาที่กิติยาพร
ตรงนี้หาบอลเจอที่หมายเลข 8ของทีมเฮายกบอลขึ้นมา
เล่นได้มาที่ไปได้หรือเปล่าสรัญญาศรีงามไม่ทันเลยฮะ
ให้กับปฐมวงศ์ครับหลุดบอลแล้วนี่
วิ่งเยอะ
บอลอยู่ที่ปฐมวงศ์แล้วไปทางขวายกมาแล้วเปิดไป
น่ารักครับของทางด้านซันสตาร์เอฟซี
โดนปฐมวงศ์บอล
ทุ่มมาสั้นๆโอ้ไม่ผ่านครับโดนดักบอลได้มาที่กิติยาพร กิติยาพรให้บอลมาที่อัชราพรยังล็อกอยู่ อัชราพรสตาร์เอฟซีให้มาที่ วารุณีมีเทียมวารุณีลูกนี้ก็โดนกินให้บอลมาถ่ายบอลมายังได้บอลอีกครั้งหนึ่งครับของทางด้าน
มีบอลครับ มาที่สุพรรณลงมาครับ ทางด้านมีกระสนใจลูกนี้ตัดลูก
กรีนลูปให้บอลมารัชนกให้บอลมาโยกตัดออกมาให้บอลมาที่วิจิตา เข้าซ้ายยังไงลูกนี้เปิดบอลมาซ้ายยิงขวาโอ้โหลูกนี้
ไปสุพรรณลงมาสุพรรณได้หมายเลข 6บอลได้ จักรพันธ์พิโรมครับแยกกันอยู่
รอดวุฒิครับซันสตาร์เอฟซี
โดนของพิจิตรเปิดมาตอนนี้ก็ได้อยู่ที่
โอ้ผู้เล่นของท่านกินลูกนั้นมีอยู่2คนครับจังหวะเมื่อสักครู่เลือกกินก็ได้เลือกจ่ายก็ดี
ทางด้านทีมเขาเล่นเร็วทีมมีเกสตันครับหาบอลว่าขึ้นมาตรงนี้ธีรศักดิ์ปทุมมา
ตัดสินใจยิงเองครับ หลุดข้างออกไป
เล่นหาบอลออกเส้นทางสามอ้าวยังไม่ออกครับจังหวะนี้จักรพันธ์ยังได้บอลอยู่ทางด้านทีมเขาดูมีเกสตันจะแหวกแล้วเล่นที่บอลหรือเปล่า
ได้เป็นลูกตั้งเล่นแต่เขตประตูครับซันสตาร์เอฟซี
จังหวะนี้โดนจ่ายฟาวครับ
อัชราพรประคองใจ จบเกม
มีเกสรจันทร์
นักกีฬาสองทีมกลางสนามก่อนครับ
แม่แดงครับ
เสมอกันไปครับ1-1ครับก็เป็นทางด้านของกรีนลูปน่าจะอยู่ที่1ครับในสายซันสตาร์เอฟซีครับอยู่ที่2ในสายครับแบ่งแต้มกันไปครับทีมละ1แต้ม ขอบคุณผู้ตัดสินทั้งสองท่านด้วยแล้วกันนะฮะทำหน้าที่หลักๆตรงนี้ครับ ยาวๆนะฮะคู่ต่อไปครับ เป็นคู่ที่6ในรายการนะครับสนามที่1ครับ
เอาละครับฟรีคิกของทีมเฮาครับ
โคกรานครเอฟซีพบกับทางด้านสจเพียงเดือนครับ